ต้องคิดแบบไหนถึงจะสำเร็จ เรียนรู้ในสิ่งที่เราต้องการเรียนรู้ค่ะ เรียนรู้อะไรเราก็จะได้สิ่งนั้น เชื่ออะไรเราก็จะได้สิ่งนั้นค่ะ หาต้นแบบในชีวิตค่ะ แล้วก๊อปปี้ทำเหมือนเขาทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อทัศนคตินิสัย แล้วเราก็จะสำเร็จเหมือนเขาค่ะ นิสัยนะคะเป็นสะพานพาไปสู่ความสำเร็จค่ะ เราต้องมีนิสัยรวยนะคะ แล้วก็เริ่มทำมันทันทีค่ะ อุปสรรคที่ทำให้เราไม่ก้าวไปถึงไหนนะคะ ชีวิตเราจะเป็นยังไงนะคะ ขึ้นอยู่กับวิธีคิดวิธีพูดที่เราพูดกับตัวเองค่ะ เช่นเราบอกว่าเราไม่เก่ง เราก็จะไม่เก่งค่ะ ถ้าเราบอกว่าเราทำไม่ได้ เราก็จะทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องพูดสิ่งที่ดีๆ อย่าคิดลบ ถ้าเราคิดไม่ดี สิ่งที่ไม่ดีจะเข้ามาหาเราค่ะ มันจะดึงดูดสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาหาเรา ไม่ว่าจะเป็นความขี้เกียจ ขี้กังวล ขี้สงสัย อะไรก็แล้วแต่ค่ะ ที่เราคิดหรือพูดออกมา เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากให้มีสิ่งลบๆเข้ามาในตัวเองนะคะ เราก็ต้องคิดดี ทำดี พูดดีค่ะ มันจะดึงดูดสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฉันทำได้ มันไม่ยาก มันง่าย มันก็จะง่ายจริงๆค่ะ เราก็จะทำได้จริงๆค่ะ อะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เราให้ความสำคัญกับมัน มันจะเกิดขึ้นจริงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเราให้ความสำคัญกับเสื้อผ้า เราก็จะแต่งตัวดี ให้ความสำคัญกับลูก เราก็จะอยู่กับลูก ให้ความสำคัญกับครอบครัว เราก็จะอยู่กับครอบครัว ให้ความสำคัญกับงาน เราก็จะทำแต่งานค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องขอบคุณทุกอย่างบนโลกนี้ ไม่ว่าจะเป็นที่นอนหมอนผ้าห่ม ตื่นเช้าขึ้นมาเราต้องขอบคุณ เพราะว่ามีบางคนที่เขาไม่ตื่นเหมือนเรา เราโชคดีแล้วที่เรามีชีวิตตื่นขึ้นมาอีกวันหนึ่งค่ะ เมื่อมีอุปสรรคใดๆเกิดขึ้นนะคะ เราก็ต้องขอบคุณทุกสิ่งอย่าง ไม่ว่าจะเป็น ขอบคุณนะที่เราไม่มีตังค์ มันจะทำให้เราเรียนรู้ทำธุรกิจ ขอบคุณนะ ที่มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต อย่าใช้ตาในการสร้างชีวิตนะคะ ให้หลับตานึกถึงเป้าหมาย ตั้งเป้าหมายให้ใหญ่ไว้ค่ะ แล้วเราก็ทำให้ถึงกำหนดเวลาที่ชัดเจน เราทำทุกๆวัน ทำให้ได้ดังเป้าหมายที่เราตั้งไว้ค่ะ นึกถึงทุกๆวันทำให้ได้ อยู่ในภาวะที่งดงาม แล้วสิ่งดีๆ เรื่องดีๆจะเข้ามาในชีวิตเราค่ะ อย่าสงสัยอย่ากังวลทำให้มันเกิดขึ้นจริงค่ะ คนอื่นดูถูกเราได้นะคะ แต่ว่าเราอย่าดูถูกตัวเองค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้เป็นไปได้หมดค่ะ ไม่มีอะไรยาก ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ อยู่ที่เราทำตัวเราเองค่ะ ไม่เก่งเพียงแค่เรารู้วิธีเราเรียนรู้เพิ่มทักษะนะคะ พอเรารู้แล้วเราก็รู้ไปตลอดชีวิตค่ะ เรียนรู้ที่จะทำและสร้างมันขึ้นมาค่ะ อย่าทำงานเพื่อเงินนะคะ แต่ว่าทำให้เราฉลาดขึ้นในทุกๆวันค่ะ เงินอยู่ในหัวอยู่ในความคิดค่ะ ถ้าไม่มีความคิดก็จะไม่มีเงินค่ะ มีคนอยู่ที่ไหนก็จะมีเงินอยู่ที่นั่นค่ะ ที่ไหนมีคนที่นั่นมีเงินค่ะ คนทำให้มีเงินทำให้รวยทำให้มีรายได้ค่ะ จบแล้วนะคะ ถ้าใครชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
My A B C's with the Y Z. I paint with different colors and never in the lines. There isn't any other. I am the prototype. Tick tock.